ครับ สวัสดีครับ นี่เป็นคลิปของร้านนภัสโมบายนะครับ วันนี้ก็มี Oppo นะฮะ A53 นะครับนะฮะ อาการก็ ติดล็อก หน้าชำระรายเดือนนะครับค้างชำระรายเดือนนะครับนะก็เดี๋ยวทางร้านจะทำการปลดล็อกให้นะครับ ก็ทางร้านเนี่ยสามารถปลดล็อกได้ แทบจะทุกรุ่นนะครับที่มีขายนะตอนนี้นะครับท่านไหนที่มีเครื่องติดล็อกรายเดือน หรือติดหน้าประมาณเนี้ยแล้วมันเข้าใช้งานไม่ได้นะครับ ทางร้านก็มีบริการปลดล็อกให้ได้นะครับ เดี๋ยวไงเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมนะครับ ว่าหลังจากปลดแล้วจะเป็นยังไงนะครับ ครับ สวัสดีครับก็ เรียบร้อยนะครับสำหรับการปลดล็อกนะครับ Oppo A53 นะครับ ตอนนี้ก็ สามารถใส่ซิมได้แล้วนะครับนะฮะ ก็ขึ้น ระบบสัญญาณนะครับ ขึ้นอินเทอร์เน็ตอะไรเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ไม่ล็อกแล้วนะครับ ลูกค้าสามารถ เอาไปใช้งานได้ตามปกตินะครับ สามารถโทรเข้าโทรออกนะครับ ได้แล้วนะครับ นะฮะ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ ยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับที่ใช้บริการนะครับ สวัสดีครับ